ปีนส่องเข้าไปเลย
ขึ้นมา ขึ้นมาหมดเลยขึ้นมาหมดเลย โอ้แล้วจะเอาไม่ได้
ป้าเขาไม่ได้ให้ล็อกคอโอ้เดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์ล้ม ถือได้หรือเปล่า
ว่าไง
ป้าบอกเดี๋ยวจีบเลย เอามา กลัวจะไม่ได้รางวัลไงไม่ได้ค่าทำงานไง
มาลงไปใส่ดิ
ไปหอมป้าก่อนอ่ะไปหอมป้าก่อน ล็อกคอด้วย โอเค โอเค
เดี๋ยว
เหลียวมองแม่ว่าอกได้เปล่าใช้ได้ไหมดูมันดิทุกคน
อย่างนี้จะได้ไหม
เออประมาณแบบว่าอย่างนี้ใช้ได้ไหมโอ้โหมันพูดไม่
ไหน
เอาใหม่อีกทีนึงอ่ะไปล็อกคอป้าหอมซ้ายหอมขวาด้วย ล็อกคอล่ะล็อกคอ เดี๋ยวสิเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ได้สั่งเลยเอาใหม่ดีๆ
นานนานนาน
ดีๆล็อกคอด้วยล็อกคอ
แล้วพอแล้ว
ล็อกคอเออนานๆ
เออ
<laughs> ตายแล้ว ตาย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 อ่ะโอเคโอ้ยเนี่ย ลูกสาวฉันเนี่ยทั้งวันอ่ะเข้าเข้าออกออกอ่ะ อืม อืมอืม อืม
เฮ้ย
เหินขึ้นไปเลย
พอแล้ว พลาดไปแล้ว พอพอพอ เยอะจัด เดี๋ยวข้ามไปก็ได้กินอีก
เอาแล้วเอามาไม่ได้ก็ไม่ได้หนมอ่ะ ทำไงอ่ะ เอาไม่ได้ก็ไปเอามาให้ได้ เออ
อะไร
ทำไมป้าไม่ให้หรอ ป้าบอกให้แม่แม่บอกให้ไปเอาไปบอกป้า
แม่ว่าไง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  เหรอ โอ้ย
โอ้ยตายแล้วขยันทำงาน ดีทำงานเก่งเหลือเกินโอ้ยตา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 ย เขาเอาไปตั้งตรงนู้นแล้วนะยังจะไปเห่าอาละวาดเขาอีก อะไรเนี่ยเป็นอะไรเดินเดินไปหาใบไม้ทางนั้นไม่ได้อาละวาด อาละวาด ทำไม เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ระวังนะ เดินมาเก็บใบไม้ไม่ได้แล้วก็เห่าอาละวาด มันใช่ไหมเนี่ยพาเพลิน ฮะ สติอะเสียแล้วมั้ง นอนรอกินหนมกับแม่ใช่ปะไหนขอดูหน้าใกล้ๆดิ เหลือกซ้ายเหลือกขวาแล้วหนมอยู่ที่ไหนคะ เอาหนมมาเร็วหยิบหนมมาแล้วก็ไปนั่งรอที่ที่เร็ว มาอึ๊บลุกเลยอนุญาตหยิบหนมให้แม่หยิบหนมมาก่อนหนมค่ะลูกหนม นี่ไงเอาหนมก่อนแล้วไปนั่งรอที่ที่ หนมอยู่ไหนหนมหยิบมา หยิบขนมให้แม่นี่ไงคะหนูนี่ไงหยิบขนมลูกอ่ะทำไมงงอ่ะหยิบขนม แล้วไปนั่งรอที่ที่ที่กินขนมอยู่ตรงไหน ไป ที่กินขนมอยู่ตรงไหนไปนั่งรอ มันลื่นใช่ไหมไปนั่งรอตรงไหนคะ เอาไปทำไมให้ป๋าทำไมอ่ะไปนั่งรอที่กินขนมสิที่กินขนมหนูอยู่ไหน ไปนั่งรอ โอเคนั่งลงนั่งลงสวยๆ เข้าไปนั่งรอข้างในสิ
นั่งรอนี่
นั่งรอดีๆ ขนมให้แม่ เก่งมากนั่งคอยนะคอยก่อนนะ โอ้โหยิ้มแป้นลันเลยโอ้โห ยิ้มหวานเลย เสร็จแล้วก็เข้าที่นอนไปนอนเลยไปนอนซบป้ายังไง เคี้ยวแงมแงมแงมติดคอไหม ลุกเข้าที่เข้าที่อยู่ไหนคะที่หนูอยู่ไหน ไปเข้าที่นอนกับป๊า ไปเลยเร็วเร็วไปที่นอนอยู่ไหนคะไปนอนซบป๊าเลย ไปเข้าที่ ไปนอนซบป๊านะ ซบดีๆ ซบป๊ายังไง ซบดีๆสิคะ ซบด้วยนะซบปะคะนอนซบยังซบอกยัง โอ้โห โคตรเก่งเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยรู้ทุกเรื่องรู้แบบเก่งการแสดงแบบจบการแสดง
แล้วนะครับก็ไม่มีนะ
คัดก็ไม่มีนะลูกนะเพราะว่าหนูกินแล้วเมื่อกี้แม่ให้เมื่อกี้นะแล้วก็ส่งพี่ๆเข้านอนได้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ตูดไนตูดไนโอเคค่ะ โอเคค่ะ